พี่เรื่องความทุกข์มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์
ใช่
เรื่องความทุกข์คนมีทั้งทุกข์ทั้งสุข
คุณก็
มัน
ทุกวนเวียนต่อไป ถ้าเกิดตายเกิดตายตามที่พุทธเจ้าพูดเด้อ เกิดแก่เจ็บตาย เอาตายไปชาตินี้เกิดขึ้นมาใหม่เอาเกิดได้เป็นคนก็ยังค่อยยังชั่ว
อืม
คุณก็มีพ่อแม่เลี้ยงดู
อือฮึ
แล้วก็เกิดต่อไปก็โอ้ทำมาหากินเรียนโอ้อย่างยากโอ้สอบอย่างยาก
อืม
แก่เกิดแก่แก่เฒ่าแก่ผมงอกนี่ย่อมกี่ที่แล้วแกนี่ย่อมกี่ที่
เดี๋ยว
แก่เจ็บป่วยเจ็บแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดมาเป็นเด็กน้อยใหม่ก็เกิดวนเวียนแกเอาไหมฉันไม่เอา
ก็ขอโทษนะ
ไม่ต้องมายกมือไหว้ฉันก็ยกมือไหว้แก
หนูจะพูดคำว่าคนที่ ไม่สู้ คนที่ไม่อยากเกิดคือคนท้อแท้คนที่ไม่สู้อันนี้หนูพูดได้ไหม
ได้
เพราะว่าปกติมนุษย์ธรรมชาติความทุกข์ความเหนื่อยคือทุกหนูก็มีมาแสนสาหัส แต่ว่าถ้า ไม่อยากเกิด แสดงว่าคุณไม่สู้ คุณยอมแพ้อันนี้
โอ้ไม่ใช่หรอกคน
ขอโทษถ้าพูดคำนี้ผิดไหม
ไม่ผิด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 เป็นเรื่องของคนทั่วไปเขาก็จะคิดแบบนี้แหละ
ใช่ไหม
แต่ว่า
บางคน
ถ้าคนศึกษาเรื่องของ ธรรมะว่าไงนะพูดธรรมะนี่คนก็จะเบื่อ
อืม
พูดถึงว่าถ้าคนน่ะ ได้รู้เรื่องของ พุทธเจ้าบอกอะนะพุทธเจ้าบอืกเอาไว้ว่าการเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นทุกข์เราก็ไปศึกษาว่าทำไมมันถึงเป็นทุกข์มันทุกข์จริงไหมเนี่ยเราเห็นจริงไหมนี่ถ้าเราเห็นจริงเราจะกลับมาวนเวียนเกิดนี่เอาไหมแต่ฉันนี่ไม่เอา
อ ม อืม อื ม
ฉันไม่เอา
คือทุกอย่างนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า
ใช่นี่ฉันเอามาพิจารณาโอ้พี่ออเนาะ
อืม
ครูอ
ไม่ใช่เป็นไรฉันก็ฉัน
เออฉัน
ไม่เป็นไรหนู
ครูอเอามาพิจารณาว่าเออ
ไม่เกิดก็ดีฝ่า
โอ้ มันเหนื่อยลูกเดียถ้าเกิดเป็นแมงดักแด้แล้วแก <laughs> เขาก็มากินเลย แมงตั๊กแตนเนี่ยเขามาทอดกินมันก็เป็นหนึ่งชีวิต
อืม นะ
แต่ว่ามันจะมีส่วนน้อยส่วนนิดที่ เชื่อเราต้องเชื่อเราต้องศรัทธา
อ
ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งสำหรับครูออนี่เชื่อศรัทธาในคำพูดของพุทธเจ้ามันมีจุดมุ่งหมายก็คือไม่ต้องกลับมาเกิดนี่จุดมุ่งหูมายนี่
ืม หน หนูก็เชื่อ
ครูออชอบ
หนูก็ศรัทธาในคำพระพุทธเจ้าแต่ว่าหนูก็
ศรัทธาเรื่องอะไรทำอะไรอ่ะในศาสนาคุณทำเรื่องแล้วถามหน่อยดิสัมภาษณ์
หนูก็ไม่ได้ทำบุญ
ทำบุญ
ก็ไม่
เพื่อ
ฮะ
ทำบุญเพื่อ
ทำบุญ เพื่ออะไรหนูก็ไม่ค่อยเข้าวัดนะหนูไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากมายเหมือนคนอื่น แต่ว่าถ้าหนูทำ หนูไม่ชอบให้ใครมาขอหนูอยากทำด้วยตัวของหนูเอง
เพราะ
ถ้าใครมาบอกเออทำก็เมื่อก่อนนี้หนูอาจจะทำเพราะความเกรงใจคนรู้จัก แต่ตอนนี้ถ้าหนูทำแล้วหนูพร้อมที่จะทำแล้วหนูก็ทำ
พี่บอกเลย
คือทำแล้วไม่ หนู
แล้วพี่ก็ พี่พูดไปก็เหมือนไม่มีใครไม่น่าจะเชื่อ
แต่ว่า
แต่เชื่อเถอะ
ชาตินี้หรือว่าเมื่ออดีต
คุณจะเชื่อไหมแล้วแต่
แต่ก็ไม่รู้นะบางคนเขาก็บอกว่าเขามีเซนส์เขามี
โอ้แล้วแต่เขาแต่เราต้องมาถามตัวเราเองพอไม่ต้องไปพูดถึงคนอื่น
เขา แล้วกรรมอ่ะกรรม
คือการกระทำ
เมื่อที่เมื่อชาติก่อนใช่ไหม
เรามองไม่เห็น เราไม่รู้แต่พี่รู้เพราะมีคนบอก
อืม
เพนไม่รู้
อืมเพราะว่าหนู
แม้แต่ชาตินี้คุณก็ยังจำรายละเอียดบางเรื่องไม่ได้
ใช่
เพราะฉะนั้นคุณจะเชื่อได้ไงว่ากรรมมีไม่มีอดีตชาติยิ่งอดีตชาติยิ่งยากแต่ของพี่นี่มีคนรู้กรรมพี่
แต่ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อเรื่องของพี่นะแต่หนู
ไม่ต้องเชื่อหรือไม่เชื่อ
นะหนู ไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนแล้วความรู้สึกว่า กรรมคำว่ากรรมของหนูคือ ปัจจุบัน แต่เมื่อชาติอดีตอันนี้คือหนูไม่รู้จริงๆ
เอาชาตินี้ก็ได้อดีตไม่กี่ปีมาเนี้ยเอา
แต่ ถ้าเป็นปัจจุบันเนี้ย กรรมคือการกระทำถูกต้องนะของหนู ถูกต้องแต่ว่าหนูก็
แล้วกรรมที่เราทำกับสามีกรรมที่เราทำกับลูกกับพ่อกับแม่เนี่ยจำได้ไหมรายละเอียดบางอย่างเราก็จำไม่ได้
โอ้กรรมที่ทำกับพ่อกับแม่ก็มี
นั่น มันก็บางทีก็จำไม่ได้ด้วยซ้ำไปมันก็มีแต่ก็จำไม่ได้
จำได้จำได้
จำได้บ้างไม่ได้บ้างบางเรื่องก็จำไม่ได้ไม่ได้จำได้ทั้งหมดอ่ะ
จำได้ จำได้เรื่องกรรมของ
เออ อืม
ทำกับพ่อแม่นี่มี
เออ
กรรมที่กรรมถึงชาตินี้นะของพี่เป็นกรรมของชาติอดีต
เออเอากรรมชาตินี้กรรมชาตินี้แต่กรรมของชาตินี้ของพี่นี่มีแต่กรรมดีบอกเลยว่ามีแต่กรรมดี
ชาตินี้พี่กะอ๋อเท่ากับพี่ <laughs> นี่คือโยนกรรมเท่ากับชาติที่แล้วพี่มาแก้กรรมแล้วพี่ก็คือณช่วงนี้พี่คือแก้กรรมของพี่แล้วดี
เสวยเสวยสุข
ใช่ไหมดีแล้ว
พี่
ดีแล้ว โยนเสื้อ โยนเสื้อมาให้หนูก็คิดว่ามันก็แก้ไขไปตาม สิ่งที่เราเขาเรียกอะไรอ่ะ
เอาเป็นว่า พี่ สนใจเรื่องกรรมมาก พี่ จะท้าทายพระพุทธเจ้าก็ได้จะท้าทายเกี่ยวกับ ความเชื่อหรือเรื่องกรรมก็ได้พี่ถามตัวเองพี่ว่า ถ้ากรรมมีจริง
อือหือ
ดูสิ ละออในชาตินี้ ชีวิตในช่วงสุดท้ายนี่ดูสิมันจะเป็นยังไงมันจะเป็นแบบไหนถ้าเราทำกรรมมาดีหรือว่าเชื่อกรรมแล้วแก้พยายามแก้ไข สวดมนต์ภาวนาก็แล้วแต่หรือว่า ระลึกสิ่งที่ดีๆขอให้สิ ให้สิ ให้อะไรก็ได้ที่มันเกิดขึ้นได้เช่น นักร้องขอให้ร้องเพลงได้ขอให้เล่นดนตรีได้นี่คือ พิสูจน์ว่ากรรมมีจริงว่าเราสำนึกแล้วเราไล่รับการอโหสิกรรมแล้ว
อืม
สองหน้าตาผิวพรรณขอสิ
อืม
ขอหน่อยขอด้วยได้ไหม
อืม อืม
ที่บอกว่า อยากสวยให้ถือศีล
อืม
อยากให้ผิวพรรณผ่องใสอะไรยังไงที่เขาว่าที่เขาเขียนมาว่าที่ว่าอะไรมีอยู่
อืม
4-5 ข้อนะ
อืม
ที่เขาเขียนเป็นกลอนนะ
อืม
อยากสวยให้ถือศีลเช่นเป็นต้น
อืม
นะ ขอสิขอให้ละออเป็นแบบนี้สิ ผิวพรรณสิขอผิวพรรณ
อืม
ขอหน้าตา
อืม
พี่ได้นะนี่
อืม
70 ปีพี่ได้ออร่าขึ้น
อืม
จากที่พี่เคยอดีตชาติไม่ได้ผ่องใสขนาดนี้มีแต่ชดใช้กรรมก็มีแต่หน้าดำช่ำคุณ มีแต่ผิวพรรณ
อ่าฮะ
ก็ถือผิวพรรณนี่ถึงไปที่ไหนถึงแม้ว่าช่วงนั้นก็ยังเป็นคนที่ชาวบ้านขณะพี่นุ่งผ้าถุงนี่ชาวบ้านบอกเลย พี่ก็หลอกพี่ก็บอกเขานะว่าโอ้ฉันก็ชาวบ้านทำ ชาวบ้านบอกเลยแกอย่ามาโกหกฉัน แกอย่ามาโกหกฉันแกไม่ใช่ชาวบ้าน เนี่ยพี่ก็ลองปลอมตัวเป็นเหมือนกันนะ
อือฮึ
พี่ลองปลอมตัวเป็นว่าพี่เป็นชาวบ้านนุ่งผ้าถุงเดินทุ่งเดินท่าอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ชาวบ้านบอกเลยแกไม่ใช่ชาวบ้านผิวพรรณหน้าตาลักษณะ ตอนนั้นพี่ก็ยังไม่ได้ผ่องใสขนาดนี้พี่มาอยู่ตรงนี้พี่ก็ยังไม่ผ่องใสนะ
อ่าฮะ
พี่ก็ มันก็ผ่องมาเรื่อยๆผ่องมาเรื่อยๆจนถึงเนี่ย จนถึงหลังจากที่ ก็อยู่ระยะ 4-5 ปีนี้หลังท้ายมาเนี่ย นะ แล้วมันจะมาเด่นชัดใน70 ปีเนี่ย69 70เนี่ยหลังจากที่พี่อยู่คนเดียวเนี่ย
อืม
มันจะแสดงถึงออร่าความผ่องใสเพื่อนพี่ยังบอกเลยว่าละออเธอหัวงอกเธอก็สวยเธอหัวดำเธอก็สวยเธอทำอะไรของเธอนี่วะ
อ่า
นี่คือ สิ่งที่พี่ได้มาและพิสูจน์ว่า กรรมมีจริง
ก็มี
ถ้าเมื่อพี่ได้สำนึกกรรมแล้วก็ทำความดี
เรื่องผิวพรรณแล้วก็เรื่องความ อ่ะ สบายความ
ความสุขสบายมันก็มีบ้านบ้านก็ใหญ่โตโหฬาร
สุขสบาย บั้นปลายชีวิต
บ้านปลายชีวิตพี่ได้หมดเลย
อือฮึ
พี่ถือว่าพี่ได้หมดเลยนะ ถึงแม้ว่าพี่จะตายเดี๋ยวนี้พี่ก็ไม่มีอะไรที่จะห่วงจะใย
อืม
พูดถึงว่านะ